ครับก็เกมวันนี้เราเราต้องการสามคะแนนนะครับ เพื่อที่ ใน วันอาทิตย์เนี่ยเราเจอไดมอนด์ฟู้ดเนี่ยเพื่อที่จะเป็นการลุ้นแชมป์เลกที่สองครับแล้วก็เด็ก นักกีฬาสามารถทำได้ตามเป้า โดยเฉพาะ มีการ defense นะครับการป้องกันทั้งแดนหน้าแดนหลังที่เราต้องการเนี่ย defense แล้วก็ทำแต้มกลับมาให้ได้เป็นคะแนนเนี่ยเราทำได้ดีนะวันนี้แล้วก็โดยเฉพาะบอลเสิร์ฟเพราะฉะนั้น วัน อาทิตย์เนี่ยที่เราเจอไดมอนด์ฟู้ดก็ก็ก็ถือว่าน่าจะเป็นเกมที่สนุกเกมหนึ่งนะครับเราเราเตรียมทีมไว้เล่นกับไดมอนด์ฟู้ดอยู่แล้วก็ขอบคุณนักกีฬาแล้วก็ กองเชียร์ของนครราชสีมานะครับก็ขอติดตามเป็นกำลังใจเราต่อให้ต่อไปเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ
ก็พูดถึงเกมวันนี้นะครับก็มีการสับเปลี่ยนผู้เล่นนะครับในบางตำแหน่งแล้วก็ผู้เล่นบางตัวนะครับที่ ได้รับบาดเจ็บนิดนึงนะครับแล้วก็สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปว่าตำแหน่งไหนที่เหมาะสมแล้วก็พยายามเต็มที่นะครับก็รูปแบบวันนี้ก็ พยายามให้เด็กได้มีโอกาสได้เล่นเกือบทุกคนนะครับโดยเฉพาะเซตสามคือเอาทีมวัยรุ่นลงหน่อยก็ให้ความสนุกสนานในทีมของเกมด้วยในวันนี้ครับ ก็ ในแมตช์ต่อไปก็เจอโปรเฟกนะครับก็พยายามไปลุ้นลุ้นอันดับห้านะครับตอนนี้คือลุ้นอันดับห้ากับโปรเฟกระหว่างโปรเฟกกับเราก็ พยายามจะทำให้เต็มที่นะครับก็ขอบคุณครับแค่นี้
สถานการณ์เป็นไงบ้างครับทีมตอนนี้
ครับ
สถานการณ์ของทีมเป็นไงบ้างครับ
สถานการณ์ตอนนี้คือที่รู้แน่ๆก็คือเราเราน่าจะไปชิงอันดับที่ห้าอยู่แล้วนะครับแต่รอบ Final Four เนี่ยก็เราก็หมดสิทธิ์แล้วล่ะนะครับก็ก็ไปชิงอันดับที่ห้ากับโปรเฟกนะครับก็สัปดาห์หน้าก็พยายามเอาตัวหลักๆของเรากลับมานะครับเพราะที่เจ็บอยู่ตอนนี้คือให้พักหลายตัวนะครับสามสองสามตัวได้นะครับก็ก็หายการบาดเจ็บแล้วก็น่าจะ full team ครับในสัปดาห์หน้าครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ ก็เป็นเกมที่สนุกอีกเกมหนึ่งนะคะ ที่เราเราช่วยกันเราเล่นได้ดี จนเราสามารถชนะขอนแก่นมาได้ สามศูนย์ ก็ถือว่า
แมตช์สุดท้ายจะต้องเจอกับไดมอนด์ฟู
สนุก ค่ะ แล้วก็แมตช์สุดท้ายนะคะ เจอไดมอนด์ฟูดนะคะอ่าบุมบิมก็อยากจะมาขอกำลังใจทุกคนนะคะ ช่วยเชียร์ทีมนครราชสีมาเดอะมอลล์วีซีด้วยนะคะ เจอกับทีมไดมอนด์ฟูดเวลา สิบแปดนาฬิกาค่ะ ที่ เอ็ม ซี ซี Hall เดอะมอลล์บางกะปินะคะ แล้วก็สำหรับใครที่อ่าไม่สามารถมาชมที่สนามได้ สามารถชมใน YouTube ได้เลยทางช่อง TVA Channel ค่ะ
ก็สำหรับเกมวันนี้นะครับเป็นเกมที่เราทำเรื่องเสิร์ฟได้ดีนะครับ ในเซตที่หนึ่งและเซตที่สองนะครับทำให้เรื่องของกระบวนการโต้กลับของเราได้ดีนะครับแต่พอมาเซตที่สามเนี่ยทางสุพรีมเนี่ยได้ปรับเกมนะครับมีความเหนียวแน่นขึ้นและโต้กลับเราไม่อยู่นะครับเราเสียไปในเซตสามแล้วก็ต้องขอบคุณนักกีฬานะครับที่ร่วมแรงร่วมใจกันเล่นในเซตที่สี่ที่สามารถกลับมาชนะได้ครับผม
แมตช์ต่อไป
ก็แมตช์ต่อไปเจอนครราชสีมาก็เป็นเกมที่หนักสำหรับเรานะครับเพราะครั้งที่แล้วเราแพ้เข้ามานะครับอย่าง สามศูนย์ เลยนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราต้อง ปรับปรุงแก้ไขก็จะต้องเอาแมตช์วันนี้นะครับไปพัฒนาต่อในเรื่องของการที่จะเล่นกับโคราชต่อไปครับ
ครับก็สำหรับเกมวันนี้ก็เป็นเกมที่สนุกเกมหนึ่งนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะแพ้นะครับ แต่เราก็สู้เต็มที่ แล้วก็คิดว่าเราต้องไป แก้ไขนะครับ บางจังหวะแค่นั้นเอง เพราะว่าบางจังหวะเราเราลุกไม่ค่อยเป็นแต้มนะครับ ก็ต้องต้องฝึกอีกหน่อย แล้วก็เรื่องการ cover การรองบอลนะครับต้องแก้ไขนิดนึงก็ต้องยอมรับว่าเขาเขา มีตัวจบสกอร์มากกว่าเราแค่นั้นเองนะครับในบางจังหวะในบางจังหวะ ก็คิดว่า ก็เป็นเป็นเกมที่เราต้อง ไปดูอีกทีหนึ่งใน Final Four นะครับเราต้องไปปรับปรุงแล้วก็เตรียมนะครับ อาทิตย์หน้านะครับแล้วก็เตรียมแข่งกับนครนนท์ซึ่งถ้าเราชนะเราก็อาจจะขึ้นที่ที่สามนะครับที่สามหรือที่ น่าจะสามกับสี่นะครับก็ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรก็คิดว่าขอให้เข้า Final Four ก่อนแล้วเราค่อยค่อยไปสู้อีกทีหนึ่งนะครับก็ฝากแฟนคลับนะครับตามเชียร์เราอีกครับ เราจะสู้เต็มที่นะครับแล้วเราจะแก้ไขแล้วก็ กลับมาให้ได้ใน Final Four นะครับก็ขอบคุณครับ
ครับสำหรับเกมวันนี้เนี่ยมันก็เป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะอึดอัดนิดนึง เพราะว่า ต่างคนต่างก็ต้องการการันตีว่าเข้ารอบ Final Four แน่นอนนะครับ ก็ขอชื่นชมวันนี้ทีมพิษณุโลกเนี่ยเล่นได้โดยไม่ ไม่เกรงกลัวนะครับ คือเล่นได้ดียอมรับว่าเล่นได้ดีเลยครับเป็นบอลทั้งบอลเหนียวบอลที่บอลรุกเนี่ยค่อนข้างทำได้ดี แต่ช่วงเซตเซตสามเนี่ยเราค่อนข้างจะแผ่วไปนิดนึงเพราะอาการที่เราแข่งมาต่อเนื่องนะครับ ตอนนี้คือเราต้องกลับไปฟื้นสภาพร่างกายให้เร็วในรายสำหรับแมตช์สุดท้าย และเตรียมร่างกายสำหรับรอบ Final Four ครับผม
เอ่อเกมเกมในวันนี้นะครับ เราเตรียมมาทั้งสัปดาห์เพื่อจะมาเจอรูปแบบการเล่นของของของ เอ่อทีมทีมอ่าเต็งแชมป์นะครับเราซ้อมบอลแรกเราซ้อมมา เราซ้อมเข้มข้นมาเลยครับในการในการรับบอลแรกสองเซตแรกเนี่ยเด็กเราประสบความสำเร็จในการรับบอลแรก แต่ว่ารูปแบบการตั้งรับอ่ะยังไม่ดีพอ กว่ากว่าจะมาเล่นได้มันเข้ามาเซตเซตสองไปปลายมือเซตก็ error พอเราเล่นได้ครบทั้งบอลรับเสิร์ฟ บอล side out บอลบอลลุกกลับ counter attack มันก็ทำให้เด็กเราเกิดความมั่นใจขึ้นมาเรื่อยๆ แต่ก็ยังมีผิดพลาดผิดพลาดตรงเซตท้ายเซตท้ายเนี่ยครับเซตเซตห้าเนี่ยแต่ ก็ถือว่าเด็กเราทำได้ดีทุกๆในทุกๆตำแหน่งครับ